อ่ะสวัสดีครับ มาเคสนี้อัปเกรดตัวเครื่องกันหน่อยนะครับ พอดีลูกค้า ส่งเครื่องมาซ่อมนะครับ จริง ๆ มันก็ไม่ได้เสียอะไรหรอกนะครับ แต่เครื่องมันช้าเนาะ เครื่องนี้มัน เป็น HP All in One นะครับ อันนี้ แรมเดิมเป็น4กิกนะครับ ก็เดี๋ยวปรับเป็น8กิกนะครับ เพิ่มไปอีก4กิกเป็น8กิกเนาะมันมี2สล็อตที่สามารถใส่ได้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเปลี่ยนฮาร์ดดิสก์นะครับ นี้นี่จะเอาเขาไป run พวก POS นะครับ Point of Sale นะครับ run พวก Database ด้วยเนาะ อันนี้ก็จะปรับพวก ฮาร์ดดิสก์ที่เป็นจานหมุนนะครับ ไปเป็นพวก ที่เป็น SSD นะครับ ตอนนี้ก็สั่งมาละ แต่ปัญหาอันหนึ่งที่ลูกค้าส่งเครื่องมาเนี่ยลูกค้าส่งอะแดปเตอร์มาด้วยนะครับ เดี๋ยวให้ดูกันนะครับ ลูกค้ามีส่งตัวอะแดปเตอร์มาด้วยนะครับนี่เป็นเครื่อง spare เขาอะเนาะนะครับ มีส่งอะแดปเตอร์มาด้วยนะครับ แต่อะแดปเตอร์เนี่ยมันเป็น 65 วัตต์นะครับ มันใช้ไม่ได้นะ คือเครื่องรุ่นนี้เขามีหลายรุ่นนะครับ รุ่นก่อนๆหน้านั้นนะครับ มันจะเป็น 65 วัตต์นะครับ แต่รุ่นใหม่ๆที่มาเนี่ยนะครับ รุ่นหลังๆแล้วกัน มันจะเป็น 90 วัตต์กินไฟมากขึ้นนะครับ ถ้า อะแดปเตอร์เสียบไม่ตรงกันนะครับ หมายว่าวัตต์มันไม่พอเนี่ยมันจะดังติ๊ดๆติ๊ดๆอย่างเงี้ยนะครับ มันจะเปิดเครื่องไม่ขึ้นนะครับ ซึ่งเคสนี้ก็ได้ซื้อตัว อะแดปเตอร์มาให้ใหม่ละนะครับ ก็มีอะแดปเตอร์ใหม่มาให้เรียบร้อยนะครับ นะเป็น HP 90 วัตต์นะครับ ต้องเน้นที่ 90 วัตต์เลยรุ่นนี้นะครับ จริงๆ ถ้าเป็น 65 วัตต์คุณก็ใส่เป็น 90 วัตต์ได้นะครับ ก็อะแดปเตอร์นะครับ ก็เดี๋ยวลองมา test ด้วยกัน มา test พร้อมกันดูนะครับ ว่าใช้ได้ไหมนะครับ แต่คิดว่าใช้ได้นะครับ ก็ซื้อมาหลายรอบละตัวนี้นะครับ แล้วก็เคสนี้นะครับ มีอัปเกรดในส่วนของตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ผมก็เพิ่งสั่งมาสดๆเลยเมื่อกี้นะครับนี่ นะครับ สั่งมาจากนี่เลยนะครับ พอดีเซ็นทรัลอีสต์วิวอยู่ใกล้ๆบ้านนะครับ ก็สั่งแล้วก็ให้มอเตอร์ไซค์วิ่งไปรับนะครับ ก็ราคานะ อันนี้เป็นตัว พอดีอยากได้จริง ๆ แล้วอยากได้ตัวที่เป็นตัวซัมซุงนะครับซัมซุง EVO เนาะพอดีของสาขาไม่มี Samsung EVO ต้องสั่งออนไลน์นะครับ ก็ช้านะพอดีเครื่องนี้ต้องรีบส่งตอนเย็นนะครับ ไปนู่นเลยเครื่องนี้เอาไปสต็อกที่ นครศรีนะครับเครื่องมันเป็นเครื่องที่จะเอาไป spare นะครับ ก็สั่งเป็น WD Blue มานะครับ เป็น 2.5 นิ้วนะครับ เป็น SATA นะ SSD นะครับ ก็ speed ที่ 560 นะครับ ก็เอาไป run พวก โพสพวกนี้ก็ใช้ได้นะครับ โอเคเลยนะครับ ก็ราคานะ ราคาก็อยู่ประมาณนี้ นะครับ เนี่ย1,000 กว่าบาทนะครับ อันนี้สั่งด่วนมาเมื่อสักครู่นะครับ ให้ Lalamove นะครับ วิ่งมาส่งให้นะครับ ก็ ง่ายๆนะข้อดีอย่างหนึ่งที่อยู่แถวๆกรุงเทพอยู่ใกล้ห้างพวกนี้นะครับ ก็ให้เขาวิ่งไปรับมาเลยนะครับ เราโทรไปสั่งที่มีไลน์ของสาขาเซ็นทรัลอีสต์วิลล์อยู่แล้วก็ไลน์น้องพี่อยากได้รุ่นนี้นะครับ มีของไหมถ้าไม่มีมีรุ่นไหนนะครับน้องก็ส่งรุ่นนี้มาให้แล้วส่ง QR code payment เรียบร้อยเลยนะครับ เป็นช้อปปิ้งออนไลน์ที่เป็นแบบ real time ช้อปปิ้งออนไลน์นะ <laughs> นะครับ แล้วก็บอกเดี๋ยวพี่ส่ง Lalamove วิ่งไปรับนะครับก็ Lalamove ประมาณ 80 กว่าบาทนะครับ 80 บาทพอดีนะครับ จากบ้านผมไปที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะ ผมให้น้องเขาไป100นะครับ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาแกะกันดูนะครับ รุ่นนี้แกะไม่ยากนะครับ All in One รุ่นนี้จะเป็นรุ่น โมเดล 20R212L นะครับ ตัวนี้ นะครับเป็น All in One เนาะ ก็ตัวนี้จะมีน็อตอยู่ด้านข้างนะครับ2ตัวนะครับ ก็กรีดในส่วนของตัวสติกเกอร์ตรงนี้นะครับ อันนี้สังเกตเราเปลี่ยน Memory เราเปลี่ยนแรมไปละครั้งหนึ่งนะครับ แต่นี้มันยังช้าอยู่นะ เพราะว่ามันเป็นจานหมุน ผมบอกลูกค้าแล้วมันเป็นจานหมุนดังนั้นควรจะเปลี่ยนเป็น SSD ตั้งแต่แรกนะครับ มารอบหลังๆ ลูกค้าที่ส่งมาซ่อมเนี่ยนะครับก็จะเปลี่ยนเป็น SSD แล้วก็อัพแรมเป็น 8 ทั้งหมดเลยนะครับ ก็มีน็อต2ตัวนะครับ2ตัวตัวนี้นะครับกับตัวนี้นะครับ ก็แค่หาไขควงอย่างเงี้ยนะครับหาไขควงเงี้ยนะครับ อันนี้ปุ๊บนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมาเลยเห็นไหมฮะบิดนะครับปึ๊บนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับรุ่นนี้ง่ายนะครับนี่ครับแค่นี้เอง นะครับนะครับ ออกได้ละเห็นนะง่ายเลย นะครับ รุ่นนี้แกะง่ายมากนะครับ แต่เป็นรุ่นใหม่ๆ ก็จะแกะยากขึ้นนิดหนึ่งแค่นั้นเองนะครับอ่ะโอเค นะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดิสแล้วก็ลงตัว Windows ใหม่นะครับ ลงตัว Windows ใหม่เลยกันนี้ก็จะเป็นดิส 3.5 นะครับ เป็นดิสจานหมุน 3.5 ก็ทำการถอดนะครับสกรูขันตรงนี้นะแล้วก็ทำการถอดนะครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับ ดึงเข้าหาปึ๊บ โอเค แบบนี้นะ ปึ๊บนะครับ ดึงเข้าหาตัวนะครับ ก็จะเป็น ดิส 3.5 แบบนี้นะครับ ก็ทำการเอาออกเนาะ เราก็ขันน็อต4ตัวนะครับ ด้านข้างนะครับ เอา เปลี่ยนเพื่อที่จะเอาตัว SSD ใส่เข้าไปนะครับ นี่นะครับ เราก็ขันน็อต4ตัวนี้นะ ครับใครจะเปลี่ยนเองนะ จะลองเปลี่ยนเองนะ1 2นะครับ3 4แล้วก็ถอดออกมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็เปลี่ยนเป็น SSD ใส่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมแกะ SSD ก่อนSSD เอาไปทิ้งไว้ หาไม่เจอ <laughs> นี่ SSD นะครับ โอเค อันนี้ประกันก็เก็บกล่องนะ เหมือนเดิมนะครับ ของจิ๊บเนี่ยประกันก็เก็บกล่องไว้นะ ซึ่ง ไม่เคยมีเก็บเลยครับ นะครับ กล่องจะล้นบ้านแล้วนะครับ เพราะว่าที่นี่ก็ 30-40 เครื่องก็ทยอยมาเปลี่ยนรุ่นใหม่ๆเขาเปลี่ยนเป็น Lenovo นะครับ ของไซส์นี้ นะครับ รุ่นใหม่เปลี่ยนเป็น Lenovo ละ รุ่น HP ไม่ได้ใช้นะครับ ในรุ่นใหม่ ราคา Lenovo จะ เห็นว่าลูกค้าว่าถูกกว่านะ เพราะว่าที่นี่เขาใช้เป็น All in One ทั้งหมดนะครับ สถานที่เนื่องจากว่า มีข้อจำกัดในเรื่องของสถานที่ในการวางเครื่องนะครับเขาเป็น นี่นะครับ SSD นะครับ แล้วก็ ใส่เข้าไปเหมือนเดิมนะครับ จริงๆมันต้องหา ผมไม่มี อาจจะต้องโมนิดนึงนะครับเนี่ยครับ ก็ remove ตรงนี้ด้วยนะครับ remove before installing เห็นไหม เอา remove before installing ด้วยนะครับปึ๊บ แล้วก็ติด เห็นไหมนี่ครับ ก็ ติดไว้ปึ๊บนะครับ นี่ก็จริงๆ เดี๋ยวต้องหา กาวหาอะไรมาติดตรงนี้นะครับ จริงๆ ผมไม่มีไอ้ตัวนั้นด้วยสิ จริงๆผมมีกาวสองหน้านะครับ ที่เป็นของดีๆหน่อยนะครับ ก็เอามาติดนะ ครับ ก็กาวสองหน้ามาติดไว้ตรงนี้ นะครับ ก็จะแน่นขึ้นนะครับ อยากจะต้องหยอดเป็น กาวร้อนนะครับอยากจะต้องไม่ใช่กาวร้อนสินะครับ เป็นแบบกาว เดี๋ยวผมหาก่อน กาวแท่งนะครับ ลนไฟ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันโยกไปโยกมาเดี๋ยวพัง มีไหมเนี่ย โอ้ มีแต่ ไม่มีไฟแช็ก หาก่อนนะ ไฟแช็กไม่มีก็ต้องใช้ที่เครื่อง เป่าแล้วล่ะ หาไม่เจอมันก็มีแหละแต่หาไม่เจอครับ แถวๆนี้แหละอ่ะไม่เป็นไรก็ต้องใช้นี่เลยครับ เครื่องยิงเป่าความร้อนเลยครับ นี่ ต้องใช้ของหนักเลยครับของนี้ <laughs> ใช้ตัวนี้เลยนะครับ เพราะว่ามันต้องยิงไปให้ลูกค้านะจริงๆก็กาวสองหน้าก็ได้นะครับเราไม่ได้ใส่หนามากนะครับ ก็ต้องยิงไว้ให้เขาเพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันหลุดนะครับ เวลาเราขนส่งไปด้วยอย่างเงี้ย ขอยิงก่อน นี่นะครับ ร้อนมากเลยนะ บอกได้เลยว่าร้อน เครื่องนี้ ดูดิ ดูดิ โอเคแค่นี้พอ นะครับไม่เยอะมากนะครับ เพราะว่าผมต้องการแค่แตะตรงนี้เพื่อให้มันอยู่เฉยๆนะครับ แต่บางๆนะครับ เพื่อไม่ให้มันแบบ สั่นนะ มือดันไว้ นี่วางไว้ครับ <laughs> แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ ไม่มีกาวสองหน้าอ่ะโอเคนะครับ เนี่ยประมาณนี้ นะครับ เนี่ย ก็แปะไว้นะครับ เอามือดันไว้ข้างล่างนะครับ เอาแห้ง โมนะ modify งานนี้มันต้อง modify ครับ แข็งละอ่ะโอเค เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ มันก็จะไม่หลุดละนะครับ เราก็ขันน็อตกลับเข้าไปที่เดิมนะครับ ล็อกตัวดิสไว้นะครับ หลุด ใช่ไหม ไม่อยู่ อ๋ออย่างนี้ก็ได้เดี๋ยวนะ มันมีน็อตข้าง ผมใส่อย่างนี้นะครับ มันหลุดนะ มันหลุด เสียเวลา มันมีน็อตข้างนะ มันน็อตข้างมันใส่ไม่ได้ ไม่อยู่ จริงๆผมมีกาวสองหน้านะครับ พอดี ไม่ได้ถือมา จะล็อกยังไงดี คือไม่งั้นมันจะตกไง เพราะมันน็อตเท่ากันนะครับ ผมล็อกน็อตข้างสักตัวนึง น็อตข้างไปแล้วเมื่อกี้ ตืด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  หาวิธีล็อกก่อน ดาวนี่แหละ โอเค เอาตัวนี้อีกทีหนึ่ง ขอ กาวนี้ไม่อยู่นะ ต้องสองหน้า อ่ะโอเคนะครับผมอัดเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับนี่นั่นละนะครับ ก็ทีนี้ เดี๋ยวเราต้องลง Windows นะครับตัวนี้ นี่เก็บไว้ก่อน โอเค นะครับ ขอประกอบเครื่องกลับคืนนะครับเดี๋ยวเราประกอบเครื่องก่อน ติดหรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะแต่ประกอบละนะครับเราประกอบฝาไปไหนละ โอเค นะ ก็ประกอบฝาตัวนี้คืนนะครับใส่ด้านหน้าเนาะ เพื่อให้แบบ ปิดร่องรอยนะครับ กดลงไปเลยนะครับอันนี้น็อตนะครับไม่ต้องนะครับดูด้านล่างนะครับกดลงไปเลย ปึ๊บดูด้านบนนะครับว่ามีร่องรอยเลยไหมไม่มีละนะครับสวยงามนะครับ เรียบร้อยนะครับนี่คือเครื่อง all in one นะ นี้ลองทดสอบนะครับ อะแดปเตอร์นะ ลองลง Windows ดู นะครับไม่ต้อง เอานี้ นะครับเราลองเดี๋ยวจะลง Windows นะครับ เสียบช่อง USB เสียบเมาส์นะครับแล้วก็ อะแดปเตอร์ใหม่นะ เราใช้กับตัวอะแดปเตอร์ใหม่ที่เราซื้อมานะครับก็คือ ตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้นั่นเองนะครับนะอันนี้ โยนนะครับ อันนี้ แล้วก็เสียบปลั๊ก เสียบปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็เสียบในส่วนของตัวอะแดปเตอร์นะครับ โอเคอะแดปเตอร์เสียบพอดีนะ ทีนี้ ผมก็เปิดเครื่องนะครับเปิดเครื่องดูลุ้นกันครับว่าติดไหม มาลุ้นกันครับว่าติดไหมติดนะครับ เครื่องติดปกติ นะครับอันนี้มันไม่ติดติดละอ่ะนี่นะครับ ผมให้ดูนี่ นี่ โอเคนะครับก็คือ ไม่เจอดิสนะครับเดี๋ยวเรา โหลดดิสนะครับลง Windows ใหม่นะครับเรามี Windows ที่เป็น Windows 10 นะครับพอดีเครื่องนี้ต้องใช้ Windows 10 เนื่องจากว่า ใช้กับตัว SQL เวอร์ชันเก่านะครับ 2008 R2 นะครับได้เท่านั้นนะโอเค แล้วก็บูตใหม่นะครับ โอเค กด F10 นะครับเป็นเลือกเป็น F9 นะครับ Boot Device นะครับ F9 แล้วเราก็เลือกมาที่ตัวSanDisk นะครับของผมเนาะ เพื่อทำการติดตั้ง Windows 10 อันนี้ผมลงแบบ เพียวเลยนะครับ ไม่ได้โคลนมานะ ลุ้นดูว่ามันจะเจอฮาร์ดดิสก์ไหมนะครับเพราะว่าถ้าไม่เจอฮาร์ดดิสก์นี่ อาจจะต้องไปโหลด driver ตัว Storage เพิ่มเข้ามานะครับอ่ะ มาดูกันครับ Install อันนี้เดี๋ยวค่อยใส่ license นะครับของลูกค้าเป็น license แท้อยู่แล้วนะครับ11 อ๋อมันเป็น11เหรอตัวนี้ ไม่เอานะครับไม่เอา เดี๋ยวผมไปเปลี่ยนกันนะครับแป๊บหนึ่งนะ อยู่แฟลชได้มาผิดตัวนะครับอันนั้นเป็น Windows 11 นะ เราต้องการ Windows 10 นะครับ นี่ ไปเอามาใหม่ละ Windows 10 นะครับเอาใหม่ ปึ๊บ โอเค ขอลดใหม่นะครับ โอเค เลือกเป็น USB โอเค โหลดใหม่นะครับ นี่เครื่องต้องรีบทำจริงมี Lenovo All in One อีก 2 เครื่องครับ อันนี้เจอปัญหาอยู่นะครับกำลังติดต่อกับทาง Lenovo Support อยู่ นะครับ จู่ๆบูตมาแล้วถ้าไม่เข้า Windows เมาส์คีย์บอร์ดใช้ไม่ได้ทำให้เข้า BIOS ไม่ได้ นะครับ เน็กดูก่อนนะครับ พอเปลี่ยนเป็น SSD แล้วมันน่าจะเร็วขึ้นนะ นะครับ อันนี้เป็น Windows 10 ละเป็น 10 Pro นะครับ เจอดิเจอดิสนะครับ460นะครับ480 กิกเนาะผมเลือกไปทางใดเลย นะครับก็ปล่อยมันลง Windows ไป เร็วครับถ้าเป็น SSD อ่ะพูดปั๊ดเลยนะครับ ระหว่างรอ Windows นะครับ <laughs> ก็เก็บ อะแดปเตอร์ไปเก็บไอ้เครื่องเป่ากัน ไม่ใช่ละ พอเปลี่ยนเป็น SSD มัน copy แป๊บเดียวเองครับ อุ้ยร้อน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  ตึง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  อันนี้เป็นงาน MA นะครับเครื่องพวกนี้ลูกค้าเขามีอย่างไซส์เนี้ย เจ้าเนี้ยนะครับมีสาขา ทั่ว ภาคใต้นะครับแถวภาคใต้เขาอยู่แถวภาคใต้ อยู่หาดใหญ่อยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีประมาณ 7-8 สาขานะครับก็ MA นะครับ MA รายปีอยู่แล้วนะครับเขามีปัญหาเรื่องเครื่องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะครับลูกค้าก็จะทำการส่งเครื่องเข้ามาให้เราเป็นคนดำเนินการนะครับให้จัดการพวกลง Windows ลงซอฟต์แวร์ที่เป็นซอฟต์แวร์เฉพาะทางนะครับถามว่าจริงๆแล้ว ลูกค้าสามารถใช้ ร้านคอมพิวเตอร์ ที่อยู่ใกล้ๆเขาก็ได้นะครับแต่ลูกค้าเองเขาก็ไม่สะดวกไม่ไว้ใจนะ ก็ส่งส่วนมากก็จะส่งทุกเครื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องใหม่ตอนนี้กำลัง replace เครื่องใหม่ทั้งหมดนะครับ มีสั่ง Lenovo ตัวใหม่ที่เป็น All in One นะครับ ตัวละ 20,000 กว่าบาทนะฮะไป รีบไล่ replace เอา replace ตัวเก่าออกพวกนี้ก็จะเป็นรุ่นเก่ามาละนะครับแต่อันนี้ที่ลงเพราะว่าเอาไว้เป็น spare นะครับเวลาที่เครื่องมันเสียนะครับก็มีอยู่เครื่องพวกนี้มีอยู่ 20-30 เครื่องตอนนี้ก็ไล่ส่งกลับมาละนะครับเพื่อ เอาตัว Lenovo ตัวใหม่เข้าไปใส่ นะครับเป็นเครื่อง All in One ทั้งหมดเลย ส่วนเครื่องเดิมนะครับ เครื่องไหนที่เก่ามากนะครับ ก็ เก็บ รวบรวมนะครับ ไว้บริจาคนะครับ ส่วนที่ยังพอสามารถที่จะอัปเกรดขึ้นมาได้ เช่นเปลี่ยน SSD ได้นะครับให้เครื่องที่ทำงานเร็วขึ้นเพราะพวกนี้ Core i5 Core i3 Core i5 นะครับ gen ใหม่ๆอยู่นะครับพอเครื่องมันก็ประมาณ 4-5 ปีเนี่ยพวกนี้ใช้แบบ ไม่ได้ใช้งานอะไรหนักมากนะครับ ใช้กับพวกเครื่องโพสเนาะ อันนี้เขาเป็นพวกขายส่งอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับ ชื่ออย่างนี้ชื่อ ProWork นะครับ หรือถ้าอยากหาดใหญ่เขาร้านเขาชื่อหาดใหญ่บ้านไฟฟ้าอะไรเงี้ย ดูแลกันมาจะ10 ปีแล้วที่นี่นะครับ มีเครื่องมีปัญหาก็ส่งเครื่องมาที่กรุงเทพนะครับ กลับมาให้ผมทำที่นี่ นะฮะทำเสร็จก็เขามี ทุกวันเขามีของส่งอยู่แล้วนะครับเขามีรถส่ง พวกสต็อกสินค้าแล้วก็ส่ง part พวกนี้ตามไปนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมต้องส่งทำเสร็จเดี๋ยวผมต้องส่งไปที่ บางบอนนะครับโกดังใหญ่อยู่ที่บางบอนนะครับ แล้วก็จะมีรถพวก6ล้อต่างๆ ที่ขนไปตามสาขา นะครับ ก็ถือว่าเร็วนะ ผมว่าเอาเปลี่ยนมาเป็น SSD นะครับ ก็ ตัวนี้ก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับนะจริงๆใจผมชอบตัว Samsung นะ ทุกทีทุกสาขาผมจะเปลี่ยนเป็น Samsung Evo นะครับ ก็มันไม่มีของนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Seagate มีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มี Seagate มี WD นะครับ ก็ เลือกใช้ตัว WD 500 กิก นะตัวนี้ ดัน Database ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ Database สาขาเนาะ เป็นพวก SQL พอดีสาขาเนี่ยตอนนี้มันเริ่มมีปัญหา Windows รุ่นใหม่ๆ ที่มันอัปเดตเนี่ยนะครับ รุ่นใหม่ๆ Lenovo ไปมันจะเป็นตัว Windows 11 นะครับ แล้วมันอัปเดตออนไลน์จะไปเป็นอัปเดตตัว Windows 11 ตัวใหม่ล่าสุด ซึ่งไอ้ตัวใหม่ล่าสุดเนี่ยมันเจอปัญหาว่า เขาจะไปลบ ตัว PowerShell 2.0 ออกนะครับทำให้ตัว เวลาที่กรณีมีปัญหาอะไรแล้วเราต้องลงตัว Database ใหม่นะครับ เราไม่สามารถลงตัว Microsoft SQL 2008 R2 นะครับได้เลย นะครับเขาจะ error ในส่วนของตัว PowerShell ซึ่งจริงๆแล้วเราสามารถที่จะไป enable feature นี้เพิ่มเติมได้ แต่ใน Windows 11 ตัวเวอร์ชันใหม่เนี่ยได้ remove ออกไปอย่างถาวรเลย ไม่สามารถ ไป enable ในตัวฟีเจอร์ได้นะครับ มันก็เลยทำให้มีปัญหาไม่สามารถลงได้ก็ต้องมา ลงเป็น Windows ย้อนกลับไปอีกนิดหนึ่งนะครับ เพราะติดปัญหาเรื่องของตัวซอฟต์แวร์นี่แหละ เพราะซอฟต์แวร์จำเป็นจะต้องใช้ตัว SQL เวอร์ชันนี้เพื่อให้มันเป็นตัว มันจะมีอันหนึ่งที่เขาต้องใช้ก็คือตัว SQL เนี่ยต้องเซตตัว compatible level ให้เป็น 80 นะครับ ซึ่งตัว SQL ตัวใหม่ขึ้นไปเนี่ยพวก 2016 2019 2022 พวกเนี้ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว Express หรือตัวเต็มเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถ set up compatible 80 ได้นะครับ ก็เลยมีความจำเป็นจะต้องใช้เวอร์ชันนี้เท่านั้นนะ ก็เป็นข้อจำกัดทางด้านตัวซอฟต์แวร์นะครับ ที่ลูกค้าใช้งานอยู่ ก็ ไม่เป็นไร ลงได้เสมอนะครับอ่ะ น่าจะไม่ติดปัญหาอะไรละ เดี๋ยวก็ลงพวก driver ต่างๆ ก็เครื่องน่าจะพร้อมใช้นะครับ Windows พร้อมละ โอเคสำหรับคลิปนี้เป็นวิธีการอัปเกรดในส่วนของตัว storage นะครับแรมลืมเปิดแรมให้ดูนะ อันนี้แรมเนี่ยผมอัปเกรดไปแล้วจริงๆผมใส่ไว้ก่อนหน้าแล้วนะครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวถ้ามีอะไรใหม่ๆจะมาอัปเกรดให้ดูครับ